อืม ก็ดีนะแต่ว่า
สามสามทีเนี้ย
ไม่โดนแก
มันไม่ได้ล็อกตัวที่ใครเลยใช่ไหม เพราะผมก็เห็นเขาก็
โอ้โห
หนูไม่ได้เก็บแล้วที
รู้สึกตั๋วหนึ่งมันยืมได้ทีนึงมั้ง
ตัวตัวไปหนึ่ง ยืมได้หนึ่งครั้งเลย
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
ใส่มาก
ปล่อยปล่อยยันนะโอ้ยปล่อยยันยันยัน
ก็โอเคนะใน ในรูปแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรู้นะแต่คุณว่าเหมือนยืมได้ทีนึงตัวนี้
โอ้โดนจับไอสัตว์เอ้ยอย่าโดนจับด้วยกันแล้วกัน
อืม
คนใน แฟนสองที่
ไม่โดนอ่ะ
ก็
ไม่โดน
มีให้ให้ยิงกันสักหน่อย มีก็ เลเวลอาจจะยังไม่ถึง ก็คงยิงวนกันมันจะมี กลุ่มว่าจะประมาณห้าคนที่พอไปได้
ตา ตาตาตา
ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าจะเปิดจะได้ครบไป
ต่อ
อืม
เขาเรียกว่าซาไม่ดูไม่ดูเบอร์หนุ่มอย่างเงี้ย กด F กันได้นะตีถ้า F อ่ะมันเป็นท่าอิมมูทุกอย่าง everything เมื่อกี้ยันเสียไปนะโทษทีว่ะไม่ได้ใช้โดนเข้าแบบรัวๆเลย
ไม่เป็นไร มามีคนมาข้างล่าง
ลงไปเอาเลยลงไปเอาลงไปเอาไปล่างลงไปเอา ลงไปสู้ดิลงไปสู้
มันตีกันอยู่อ่ะ ยิงบาริต้าดิ
ช้างมันไปคุยกับสาวแล้วก็
ไม่รู้ว่าบีเห็นออกไปนานแล้วอ่ะแต่ ลองตามดู
มันยิงว่ะ
เรายิง โอ้ยมันมามันมา
ว่าคุณบอล
โอ้ยเราก็นึกว่ามีคนดูแล
ตอนแรกเห็นชวนก็บอกบอกจะเล่นรออัปเดตนะครับหาถึง
อ้าว
โดนปัดมาจากบาริต้าเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่นพี่บนบาริต้าเองหนูหนูไปเล่นข้างล่างเลย
ว่าจะบอกว่าเล่นได้แต่ว่าไม่ได้รับอินดิสคอร์ดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสร้างคอนเทนต์
อันนี้มันบอดอ่ะแต่คนคนมันอยู่นู่นอ่ะ
ไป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 ตีคนดีกว่าไปตามไปตามไปพี่คน ที่มาด้วยละ
เป็น skin สวยอ่ะ
ลองเล่นแม็กกี้ดู
ช่วยพี่ตีหน่อย โอ้โหโดนเอาตั้ง ของใครอ่ะ
ของมันของมันของมัน โอ้โหเชี่ยเลย
ใครอยู่ไม่ใช่
มันจับ
ฟาร์ม hard แล้วใช่ไหมปวดขา
คนนี้น่าน่าน่าจะฟาร์มนานแล้วน่าจะใช่
โอ้
ต้องฝากตัวแล้ว
ไปไล่โดนจับแค่นั้นพอ
เลยต้องฟาร์มอะไรอ่ะฮิบิเอ้ยอาคาริอ่ะ
นาคาริห้าดาวไปแล้ว
มีชุดใหม่เป็นล่าโอ้
เซเลกะห้าดาวไปแล้ว
มันก็ไม่เหลือ
ก็ก็มันก็มีแหละโฮชิโนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากได้ห้าดาว
อ่ะตีไม่ทัน
ฮิโรโกะก็ยังไม่ห้าดาวแต่มันไกลอ่ะคือผมว่ามันไม่ทันอ่ะแต่ว่า ก็ต้องฟาร์มไปก่อน
ก็สี่ดาวนี่
ใช่สี่ดาวแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอไปก่อนนะ
เพื่อนมันไหนวะไอตัวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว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 โอ้โอ้ยตายห่าชิบ โอ้ยลืมไปว่ายังไม่ออกมาโอ้
แต่มันได้มันได้ไม่ตายเลย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์นี่
อยู่ไหน
อยู่ขอบเนี่ยอยู่ขอบเนี่ยอยู่ขอบเลยเนี่ย
ไม่เห็นนะ
ไปหนูตายห่าแล้วเนี่ย อยู่ขอบ อืม ทำไงดีเนาะ
แค่ตัว
มันตามหลังมานะพี่ระวัง ระวังขอบวงด้วย
ชนะแล้ว มั้ง
ยัง
ชนะดีกว่าเหลือคนเดียว
เดี๋ยวอย่างละคน
ไม่ชุบเพื่อนอีก
ไม่ชุบดิมันไม่ชุบไม่ได้แล้วกูฆ่าไปแล้ว ดีเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่สู้เอง นี่มันสุสานคนตาย
อาวุธไม่ซ่อม
ไม่ทันไม่มีเวลาเลยตีมีเวลาอะไรเนี่ยเมื่อกี้จะชุบมึงก็ช่วยมึงไม่ได้อะไรเงี้ยพยายามจะฝืนชุบมึงอยู่
หนูมีเอาตีอยู่นะ
อืมก็ซัดหน้ามันด้วยพิษแล้วก็อันติใส่มันแล้วก็กดยืนกดสติ๊กเกอร์ เก็ตป่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันก็โผล่เดี๋ยวมันต้องไปกองทองชุบเพื่อน
อืม
ไม่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มีที่ชุบแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กองกองอยู่ตรงเราเลยเฮ้ยเราชุบเพื่อนได้นี่หว่า ไม่เราชุบ เราชุบเพื่อนได้ป่าวะ ไม่ได้แล้ววะ
หมด
เสื้อไม่เปลี่ยน
เฮ้ยถ้ารวมเงินเรารวมเงินเราซื้อได้นะ
ใช่
เวลาเราซื้อพี่ตีได้นะ
ได้ได้
มีที่ชุบอยู่ปะ ที่ชุบมีนี่ไงเอาไปหาไปหาเงินเจ็ดเจ็ดมันเท่าไหร่วะหมื่นสองหรือหมื่นห้า
หมื่นสอง
หมื่นสองเจ็ดไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วมาไปแล้วไปแล้วเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา ไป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 ที่ชุบอยู่นู่น follow follow
ซื้อแล้วเหรอ
ล่วงด้วย
พี่ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อไม่ก็ต้องไปไปลองซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bounty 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 bounty
มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
โอ้ย
อุ๊ยระวัง
แม่งขึ้นมาชาร์จสองตัวเลยเมื่อกี้
อืม อ้าวพี่ไม่ตีเหรอ
ก็ รอส่งเด็กก็รอฆ่ามันด้วยลองสอดอยู่ มันแค่บอท แต่มันใช่บอทเปล่าวะแก๊ปใส่กูเนี่ย
มันไม่ใช่บอทมันเหลืออยู่คนเดียวมันไม่ใช่บอท
เมื่อกี้แม่งดัวไม่รู้จะดัวไงแบบเมื่อกี้ผม มันช่วยไม่ได้ตะเกียจะช่วยจะช่วยตีก็ต้องช่วยตีไม่งั้นเป็นล่ามันตายตะเกีย
อืม
เกิดเห็นใช่ป่ะว่ามันจะช่วยแล้วจะชุบแม่งก็ไอ้เหี้ยตีหนึ่งก็เข้าไอ้ตียันแบบโอ้โหแม่งเยอะเหลือเกิน
โดนไล่เยอะอะหนีนั่นไม้นี่ก็เข้าหนีนั่นไม้นี่ก็เข้า
เอ้ยคือหนูตายอ่ะหนูหนูคือแบบเขาเรียกอะไรวะนุ
เฮ้ยมันได้ว่ะ
ฮะ
หืม
เควสบาริต้า
อะไร